สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนเอวสูงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะลูกค้าค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าค่ะหนึ่ง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวนะคะ หรือว่าร้อยตัวบวกลบก็ว่าได้นะคะ อ่าต้นต้นทุนต่อชิ้นประมาณการ ห้าสิบห้า บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า ห้าสิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวขอรอลูกค้านิดหนึ่ง
ระหว่างรอหนูขออยู่ที่ตัวนี้ตัวเดียวไม่ไปไหนเลย
ได้จ้ะ ได้ว่ะ
ตัวแรกมาก็ปังเลยพี่เอ๋ค่ะ
ได้ค่ะ โอ้ก็สวยแห้งแท้
เอาไปเถอะแม่
อุ้ย
สวยเลย
อุ้ย สวยมาก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตรอลูกค้านะ ช่วงบ่ายลูกค้าจ๋าบ่ายแก่ๆรับประทานอาหารเที่ยงเรียบร้อยแล้ว เราไม่รีบนะลูกอุ้ยดู
สวย
สวยแท้
สวยเลย
สวยแท้น้ำสวยมากอ่ะเดี๋ยวเราขอรอลูกค้านิดนึงเราขอสิบเก้าท่าน
สิบห้าค่ะ
อ่า
อ่าเราขออีกสี่ท่านลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นแบบนี้ขออนุญาตรอลูกค้านะ ขออนุญาตรอลูกค้านิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋า
สิบห้าค่ะ
จิบหาจิบหาจิบหาทำค่ะ
พี่เอ๋ดึงอันนี้ให้หนูหน่อย
น้ำจะเพียนน้ำที่ไปไหมนี่
อ่ะ ไปเลย
ไปเลยไออีกคนหนึ่งซะลูกค้าจ๋าเอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ไปเลย
ลูกค้าจ๋ากี่ท่านแล้วคะ
สิบ สิบสี่ค่ะ
โอ้ยไปแล้วเด้อลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรมาเร็วโปรมาแรงแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงยีนเอวสูงนะลูกค้าคะจากปกติราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเราไม่ขาย ไม่ขายลูกค้าจ๋าไม่ขาย ลูกค้าจ๋าไม่ขาย กระสอบนี้ตอนนี้หรือว่าเดือนนี้ลูกค้าจ๋าอ่าหรือว่าเดือนนี้นะลูกค้าคะจากปกติราคา ห้าพันห้าร้อย บาทตอนนี้ เราขายในราคา สี่พัน บาท สี่พัน บาทลูกค้าจ๋าลดไปเลยต่อกระสอบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทลดเหลือต้นทุนต่อชิ้นกันนะค่ะ
สี่สิบบาทค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊า ดเอาขึ้นลายแท้
สี่สิบบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
น้ำเมื่อกี้นี่ก็เป็นกางเกงทรงกระโปรงนะ
เยอะเลย เยอะเลยเป็นกางเกงทรงกระโปรงเยอะเลยใครที่ชอบงานประมาณนี้ลูกค้าจ๋า
ป๊า ด ค่ะ
F ได้เลย ลูกค้าจ๋าใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว F ได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือว่า หรือว่าค่ะลูกค้าจ๋าใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ เดือนนี้นะคะ
ค่ะ
เรามีโปรโมชั่น
ค่ะ ยังไงคะ
ซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาทค่ะลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกเลยนะคะลูกค้าจ๋าซื้อตัวนี้ในราคา
ค่ะ
สี่พัน ได้เลยหรือว่าชอบตัวนี้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซื้อตัวนี้เลยสามกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าสามกระสอบได้ราคากระสอบละ สี่พัน ไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆ สี่พันคูณสามได้เป็นสมาชิกบัคเลย แล้วก็ได้ส่วนลดเลยทันทีลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าป้าสามกระสอบอันพันหาคูณสามไม่เท่าไหร่สี่พันหาป้าน้ำเหมือนได้ฟรีเลยนะ
ใช่ค่ะ อ่ะ แมนจ้ะ ใช่ค่ะ
เหมือนได้ฟรีหนึ่งกระสอบทันทีเลยลูกค้าจ๋า อุ้ยก็สวยแท้
จากปกติตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าถ้าสามกระสอบนี่จะอยู่ที่ยอด หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสี่กระสอบของเดือนนี้นะคะจ่ายเพียง หนึ่งห มื่นสองพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นสุดคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน สี่สิบ บาทนะคะ
ใช
ต้น่ทุนสี่สิบ
ค่ะ
บาทนะคะ
อ่า มันเป็นกางเกงยีนเอวสูงลูกค้าจ๋าเอวสูงทุกตัวแต่ว่าเรื่องขามีขา
ใช่ค่ะ มีค่ะ
กระเป็นม้าบางกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ลูกค้าจ๋าเป็นแนววินวินเรามีมานะลูกค้าขาคืนแบบว่าทรงลงทรงป้าลงนะทรงอาเรามาหมดลูกค้า
ใช่ค่ะ มีมาหมด
อ๋อ ก็สวยแท้
สวยเลยลูกค้าจ๋า
สวยมาก
เป็นเอวสูงนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเอวสูงทุกตัวนะคะลูกค้าจ๋าแต่เรื่องทรงขาคะนะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอะ
ค่ะ ป้าดนะคะ สวยมากแล้วลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบบว่าเป็นกางเกงทรงกระโปรงแต่เน้นเป็นเอวสูงกระสอบนี่ลายแห้งเด้อป้าน้ำอยากลองอ่ะ
สวยเลย ใช่ค่ะ สวยอะ
ป้า
สวยมาก
สวยอ่ะ
และผ้าใหม่มากลูกค้าจ๋าผ้าใหม่ค่ะ
เอา
ตัวนี้เป็นเกรด A เลย
เอา
สวยอะ
ป้า ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเฉพาะสามตัวนี้นะมาต้นทุนต่อชิ้นสำหรับสมาชิกบัคของเราเหลือสี่สิบบาทป้า
ค่ะ ใช่ค่ะสี่สิบบาทเท่านั้น
เขาอยากใส่ตัวนี้มาขับเลย
สวยเนอะ
ป้า
สวยเนอะดีไซน์ตรงเอวสวยมากพี่เอลค่ะ
ปื๊ดลูกค้าจ๋าเบิ้งค่ะสวยมากลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวสี่สิบบาทอย่ารอช้ากระสอบนี่ลายบักลายเลยเป็นแบบว่ากางเกงทรงกระโปรงแล้วก็เน้นเป็นเอวสูงมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเกรด
เอา
A ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเราโปรโมชั่นเกรด
เอา
A นะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ
จ้ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจอนะค่ะ
ใช ค่ะนะพยายามมาก
สวยอ่ะ
ว้า ลูกค้าจ๋า
นี่พี่เอล
รักพี่เสียดายน้องรักน้องเสียดายน้องรักน้องเสียดายหลานหลานลูกหลานเสียดายอ่าอ่าป้านาลูกอาโอ้ยเอาคืองามแห้งแถวคือ
สวย โอ้ย สวยอ่ะ
เอาน้ำใส่ได้
ได
เอาน้ำใส่ได้จริงตัวนี้
้ ได้หลายตัวอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่บางทีเขาเป็นเอวยืดนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยแต่สวยอ่ะ
ถ้าเป็นเอวยาวยืด ใช่ค่ะ อุ้ยสวยมาก
สวยลูกค้าจ๋าถูกใจ
แล้วเป็นทรงกระโปรงมาหลายหลายลูกค้าจ๋าชอบตรงราคาอย่ารอช้าสมาชิกบักโอนยอด สี่พัน บาทพอนะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ลดเลยค่ะเด็ก หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ
ห้าร้อยบาทจ่ายให้ไอยูนิโคปาร์เบน
บ่ได้เบิ่งแบรนด์เลย
เบนลูกค้าจ๋าลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้ก็สวยอ่ะ
สวยสุดโตเลย
วินเทจค่ะเอวสูงทรงรุงค่ะลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะคะนี่ก็สวยลูกค้าจ๋า
ป๊า ด
สวยเลย
เบิ้งแน่ค่ะลูกค้าจ๋าเบิ้งแน่จ้าส่งกระโปรงบักหลายเลยลูกค้าจ๋าป้าต้นทุนสี่สิบบาท
วิ เสียสิบบาท
เสียสิบบาท
เสียสิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทลูกค้าจ๋าป้าดน้ำดู
ใช่ค่ะ
อู้สวยอ่ะ
สวยเนาะนี่พี่แอลจ๋า
ป้า
อันนี้พี่แอลจ๋า
ดพี่ใส่ได้ปะ
สวยอะลูกค้าจ๋าอันนี้ข้างหน้าข้างหลัง
ป้า ด สวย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 
สวยอันนี้ข้างหลังลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยมาก
สวยมากค่ะ
ค้าจ๋าดู
ป้าดหยิบขึ้นมาแต่ละโต
ทรงนี้ลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้ลูกค้าจ๋าต้นทุนสี่สิบบาทลูกค้าสามารถเอาไปขายได้เลยนะตัวร้อยเก้าสิบ
ได้ค่ะ
สองร้อย สองร้อยห้าสิบได้เลยลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะ
ได้เลย จ้า ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าซาร่าค่ะซาร่าจ้ะซาร่าค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ หรือว่าใครที่ชอบเป็นแนวทำงาน
อ่าคิดดู
ลูกค้าจ๋าจะเป็นขากระบอกเล็กกระบอกใหญ่เราก็มีคะมาในนี้นะคะลูกค้าจ๋าแบบนี้
มาค่ะ มาค่ะ ใช่ค่ะ สวยสวยป้าลูกค้างามเฮียงงามงามน้ำค่ะ
สวย แล้วไซส์กำลังดีนะหนูว่า
ทรงน้ำไซน้ำ
สวยอ่ะ
ไซน้ำก็มา
ไซส์กำลังดีอุ้ยพี่แอลนี่มาอีกแล้ว
ป้ามันงามเฮียง
สวยลูกค้าจ๋า
กางเกงกระโปรงลายลายลูกค้าจ๋ามีแบบว่าทรงลุงเข้ามานะเขาเรียกว่าแนววินเทจนะลูกค้าคะเรื่องเรื่องสีก็มีป้าก็มีบักเลิศเลย
ใช่ค่ะ อ่ะอุ้ย ลูกค้าจ๋าสวยเลย
สวยสวยลูกค้าจ๋าแห่งหรือแห่งงามอย่ารอช้า
สวยมาก ป๊าด
ชอบกระสอบรีวิว ซี เอฟ เข้ามาได้เลย
สวยมาก
หรือเอาเป็นกระสอบใหม่ก็ได้
ใช่ค่ะ
แต่ละกระสอบเราไม่ได้การันตีนะเกงกระโปรงมากี่ตัวขาเดฟมากี่ตัวกระบอกเล็กมากี่ตัวกระบอกใหญ่มากี่ตัวแล้วแต่กระสอบเด้อลูกค้าจ๋าเราเน้นเป็นเอวสูงนะ
ป๊า ด ป๊า ดลูกค้าจ๋า
ไปจองเราเด้อกระสอบนี้เด้อ
สี่ห้าตัวหกเจ็ดตัวเมื่อกี้ที่หนูวางพี่แอลจ๋าเป็นทรงนี้ทั้งหมดเลยเป็นทรง
น้ำดู น้ำ เฮ้ย
เป็น
เฮ้ย
เป็น
มันลายอ่ะ
เป็นทรงนี้ทั้งหมดเลยลูกค้าจ๋า
น้ำดูพี่ด้วยน้ำอุ้ย
วายัน
เอาลูกค้าจ๋าขึ้นหลายเงี้ยแท้เข้ามายังไงไปยังไงอยู่ยังไงกินข้าวกับอะไรลูกค้าจ๋า
สวยอ่ะพี่แอลดู
ป้า
โอ้ย ชิตื่นเดี๋ยวบาทเลย
ดูดูดูค่ะลูกค้าจ๋าพวกเนี้ยสวยเนาะเปลี่ยนโตได้บ่นี่อุ้ยมันแฝดเลยแต่คนละสี
ป๊า ด ลูกค้าจ๋าสังเกตจากขา
มาทางผีค่ะก่อน
ขอกล้องสองตัวค่ะ
ลูกค่ะลูกค่ะคนละตัวลูกค้าจ๋าแต่ว่าป๊อดลูกค้าจ๋าต้นทุนสี่สิบบาทป๊อดเกียรติเอจ้าลูกค้าจ๋าป๊อดสำหรับสมาชิกบักนะลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็ซื้อในราคา
ป๊า
ห้าพันห้าร้อย บาท
ใช่ค่ะ
ต้นทุนต่อชิ้นลูกค้าจ๋าห้าสิบห้าบาทนะคะ
แต่หนูบอกเลยลูกค้าจ๋าเดือนนี้ยังไงก็คุ้มค่ะลูกค้าจ๋าหารกันก็ได้นะ
ค่ะ อาหารได้
สามกระสอบคนละกระสอบครึ่งลูกค้าจ๋าได้เหมือนกันอุ้ยเดี๋ยวสวยอ่ะ
ได้ค่ะ
โอ้ย
สวย
สวยมาก
เนี่ยอุ้ยก็จะมีเข็มขัดให้พร้อมลูกค้าจ๋าถ้าบ่มีเข็มขัดก็บ่ต้องซีเรียสเด้อพอกับงามคือเก่าป้า
ป๊า ด
ขี้โทลูกค้าจ๋างามกระดอกกระเดียสออนไลน์
งามกระดอกกระเดีย ลูกค้าคิดดูเป็นแบบเนี้ยเกือบครึ่งกระสอบเกือบครึ่งกระสอบลูกค้าจ๋าคิดราคาคร่าวๆนะลูกค้าไปขายสักตัวละสองร้อย
ลูกค้า ป้า สออนไลน์ กระเดียกระดอกป้า
ป๊า ดต้นทุนสี่สิบบาทสี่สิบบาทลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกต้นทุนสี่สิบบาท
ไปต่อค่ะ เอาเอาขึ้นหลายแค่บ้านลูกค้า
สวยมาก
เอาลูกค้าเราไปดีกว่า
ลูกค้ายังอยู่ครบไหมคะ ลูกค้าหนีมาแล้ว
ปื๊ดลูกค้าจ๋าดูไปยังไงมายังไงป๊อดนะพี่อยากลองตัวนี้มากมันเหมาะกับคนสูงแบบพี่มาก
สวย ตามสบายค่ะพี่ค่ะ สวยมา
อุ้ยสวยมา
กลูกค้าจ๋า
กลูกค้า บ้าที่โท
คือแบบเป็นทรงวัยรุ่นเยอะมากนะคะลูกค้าอุ้ยเดี๋ยว
เยอะมากป๊า ดลูกค้าจ๋า
ดูสิ
เอา
สวยอ่ะ
บอกพี่สวยกว่า ปื๊ดลูกค้าจ๋าเอาคืองามเฮี้ยงแค่
สวย ป๊าด
สวยมากลูกค้าจ๋าสวยมากค่ะลูกค้าจ๋าบอกได้คำเดียวสวยมากนะคะ
อ่ะ เป็นสีดำๆบ้างใครชอบสีดำลูกค้าจ๋าสวย
อ่ะอันนี้
สวยมาก
เราประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยว
ไปแล้วเหรอคะ
ไปแล้ว
ไป
ไปแล้ว
อ่ะอีกตัวหนึ่งเป็นสีดำแบบว่าสวยอ่ะลูกค้าจ๋าสวยเลย
อ่ะได้เลย อ่ะอันนี้เราประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าเราไปรุ้นกันอีกรอบนะคะ อ่าโอเคนะคะลูกค้าขายทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงยีนเอวสูงนะคะเป็นงานญี่ปุ่น ลอด เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัค ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจะร้อยตัวบวกลบนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะห้าสิบห้าบาทนะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นค่ะลูกค้าจ๋าโปรร้อนแรงมากร้อนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมีที่นี่ที่เดียวนะคะลูกค้าคะกระสอบนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทเราไม่ขายนะลูกค้าคะเราขายในราคา สี่พัน บาทคืนกำไรให้ลูกค้าไปเลยลดไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะจากต้นทุนชิ้นหนึ่งห้าสิบห้าบาทลดเหลือค่ะ
สี่สิบบาทค่ะลูกค้าจ๋า
สี่สิบบาทเยอะๆค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook นะคะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ